สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ <laughs> พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มสวีเดน ไอ้หนุ่มสวีเดน VOLVO สามเสือ <laughs> สามเสือ สามสหาย ติดเกาะพี่น้อง โอ้โห ดูมวลน้ำมา ฝีมือของโนรูนะครับ <laughs> โนรูจัดให้ นอนหลับสนิทพี่น้อง หนีขึ้นเกาะ ไม่แน่ใจว่าคืนนี้นี่จะเป็นยังไง เพราะว่าน้ำขึ้นมาเรื่อยๆครับ เหลืออยู่สามหนุ่มสามมุม VOLVO EC 210B EC 200D นะครับ แล้วก็ EC 210B นะครับ B Boy กับ D Dog โอ้ แต่ก่อนนี้น้ำแห้ง แต่ว่ามวลน้ำมาอย่างมหาศาลเลยนะครับ คนขับเอากุญแจไปพี่น้อง ยังติดต่อไม่ได้ จะต้องเอาขึ้นให้ได้นะครับ ถ้าคืนนี้ไม่ขึ้น น้ำมาครับ โนรูมาอีกชุดใหญ่ บรรลัยยนต์แน่ครับ ดูสิครับ จะต้องเดินลัดตรงนี้ครับ เพื่อขึ้นถนนใหญ่นะครับ ดูมวลน้ำพี่น้อง นี่ครับ มวลน้ำ นี่ก็ถือว่าบีบอย รถ 10 กว่าปีแต่ว่ายังหล่อ เสี่ยโสจัดให้นะครับ เสี่ยโสไม่มีปัญหา แต่ว่าตอนนี้จะมีปัญหานะครับพี่น้อง น้ำเริ่มมา EC 200D อยู่ตรงกลางตัวท็อปนะครับ น้องใหม่ล่าสุด ส่วนบีบอยรุ่นพี่ ดูครับ ดูมวลน้ำมหาศาลเลย กำลังมา แล้วก็จอดไว้บนคันนาใหญ่ครับ แต่ว่ามันเกิดฝนมาแล้วก็พายุเข้านะครับ คนขับก็กลับบ้าน คิดว่าไม่เป็นไร ถ้าเรา มันเคย ในอดีตเคยขึ้นมาถึงเอวรถนะครับพี่น้อง อันตราย ขยับตัวแล้วพี่น้อง หนีน้ำครับ หนีน้ำ โอ้ ฮึบ ขยับตัวเพื่อหนีขึ้นถนน ค่อยๆ แล้ว เอาไปแล้วครับ โอ้ ไป ไปเร็วๆ เลย บุกเลย หนีน้ำนะพี่น้อง มวลน้ำ เอา ไฟฟ้าจะช็อตไหม <laughs> ต้องลุ้นดูครับ โอ้ แน่นอนครับ สุดยอด สุดยอด หนีมวลน้ำเพื่อขึ้นบก VOLVO ตัวนี้ 6 สูบนะครับ EC210B โอ้ ไปจนได้ครับ ถือว่าสุดยอด อ่ะ ขึ้นไปแล้ว รอดนะพี่น้อง รอดครับ โอ้ ตรงนั้นก็อันตรายเลยนะ ท่อแตกนะคุณนะ อ่ะ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอเคครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ไอ้หนุ่มสวีเดน EC200D ตัวนี้สี่สูบนะพี่น้อง อ่ะ หนีน้ำครับ <laughs> นี่ต้องเร่งสปีดเต็มที่ เพราะว่ามวลน้ำมา รถขุดขนาด 20 ตันครึ่งนะครับ อ๋อ โอ้ เร่งหน่อยป๋า เร่งหน่อย และสปีดเลยครับ ถ้ารออีกคืนนี้เสร็จนะพี่น้อง ถ้าเอาพรุ่งนี้นี่ไม่ไหว ท่วมแน่ โอ้ แต่ว่ารถใหม่ครับ ไม่มีปัญหา อึบ อึบ โอ้ สปีดเลยครับ อย่าวิ่งเลยคันนี้ วิ่งหนีมวลน้ำครับ อ๋อ โอ้ เรียบร้อยครับ ถือว่าโอเค ตัวท็อปก็จะเดินแรงครับ โอเคครับ พี่น้องดูมวลน้ำนะครับ น้ำมาเยอะเลย ถือว่ายังเหลือไอ้หนุ่มสวีเดนครับ คันหนึ่ง ติดเครื่องได้ไหม โอ้ ติดได้ครับ โอ้ แสดงว่าแบตเตอรี่ดีมาก นี่ครับ มวลน้ำจะจอดไว้บนถนนดินไว้คันนานะครับ คันนาใหญ่ แต่ว่ามวลน้ำมาคืนนี้นะครับ วันนี้ 29 น่าจะทะลักมานะครับ ก็เลยต้องเอารถหนีก่อน ตัวนี้ก็อายุเยอะแล้ว กลัวอย่างเดียวคือโซ่จะหลุดครับ หรือว่าเดี๋ยวต้องวางระบบดีๆก่อน นี่ครับ ดูน้ำ เอาลงมาแล้วพี่น้อง ลงจากคันนาครับ โอ้ มิดเอวเลยครับ เร่งหน่อยลูกพี่ <laughs> เร่งเครื่องเต็มที่เลย โอ้ แกเดินไหม <laughs> เดินมาเต็มสูบเลยนะครับ โอ้ เจอหลุมไหม โอ้ ใจเหมือนกันครับ ใจ อ๋อ หนุ่มสวีเดน VOLVO EC210B โอ้ ไม่มีช็อตพี่น้อง ไม่มีช็อต เรียบร้อยครับ ปลอดภัยนะ ปลอดภัย รอด ถ้าเอาไว้คืนนี้นี่เสร็จครับ ถ้าเอาไว้คืนนี้เสร็จแน่นอน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ขึ้นมาจอดข้างบนพี่น้องทั้งหมด 9 คันนะครับ ปลอดภัยดีแล้วก็ไม่เจอน้ำแล้ว มวลน้ำมาก็ไม่กลัวครับ แต่ถ้าอยู่ข้างล่างอันตรายมากนะครับ มีโกเบโก้ ซานี่ วอลโว่ ซูมิโตโมนะครับ ทั้งหมด 9 คันก็ต้องขอขึ้นมาขอบทางครับ จริงๆก็ไม่อยากขึ้นถนนลาดยางนะ แต่ว่าจำเป็นครับ เพราะว่ามวลน้ำมาเยอะเลย เขาบอกว่าอาจจะถึงลาดยางนะครับ ก็เลยต้องเอาขึ้นมา นี่ครับ Super X YN 15 ซูมิโตโม F6 มา <laughs> หล่อไม่เบาครับ สำหรับไอ้หนุ่มซามูไร นี่ครับ ซูเปอร์เอ็กซ์ VOLVO สองคัน ตรงนี้ดูมวลน้ำพี่น้อง มวลน้ำมหาศาลนะครับ ทะลักมานะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาเรื่อยๆ ครับน้ำ เพราะว่าพายุยังไม่หมด ก็เลยเอาขึ้นมา โอ้ พี่โมเรานี่จัดครับนะ ทั้งหมดนี่เก้าคันด้วยกันครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ